สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จะพาเพื่อนมาแต่งหน้าในลุค Baby Angel ค่ะ เป็นนางฟ้าที่หลุดออกมาจากเทพนิยายนะคะ ลุคนี้เนี่ยจะดู Fairy Tale มากๆเลยนะคะ จุดเด่นจะอยู่ที่ Contact Lens ค่ะ แล้วก็สีแก้มสีปากที่อมชมพูนะคะ แต่งลุคนี้เนี่ยทำให้ดูเด็กอีกด้วยนะ เริ่มจากทากันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อมูสสีวานิลาค่ะ ดูตามในคลิปนะคะ ทาแล้วผิวดูกระจ่างใสมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยให้การปกปิดปานกลางนะคะ ถ้าใครเนี่ยออกจากบ้านไปอะไรที่เบาๆ เช่นไปตลาด ไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ทาแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็อยู่ค่ะ ตามด้วย บี บี ครีมเนื้อ moisture นะคะ ตัวนี้ทาแล้วให้ความชุ่มชื้นแก่หน้ามากๆเลยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยจะไม่เป็นคราบนะคะ
In a hopeless place.
แคตตี้ค้นพบค่ะว่าอุปกรณ์ที่ลง บี บี หรือลงรองพื้นที่ work ที่สุดเนี่ยก็คือนิ้วมือเราเองนะคะ เพราะว่าสามารถควบคุมน้ำหนักได้ค่ะ จะเห็นได้ว่าเวลาทานะคะ บี บี ครีมตัวนี้เนี่ยกลืนไปกับผิวหน้าเลยค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันกับผิวหน้าเลย แล้วก็ไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์ด้วยนะคะ ให้สีออกมาที่สวยมากๆค่ะ ผิวดูใสๆวาวๆเหมือนผิวเด็กเลยค่ะ ตัวนี้เป็น all in one นะคะ มีทั้งบำรุงกันแดด แล้วก็เป็น บี บี แล้วก็น้ำแร่ในตัวเดียวกันค่ะ
Shine a light through an open door.
เสร็จแล้วก็เขียนคิ้วนะคะ เขียนตามโครงคิ้วที่เข้ากับหน้าตัวเองได้เลยค่ะ
Turn away 'cause I need you more. Feel the heartbeat.
มาเติมสีตากันให้เป็น Angel นะคะ คัตตี้ใช้ของ Gucci อีกแล้วค่ะ จะบอกว่า in love กับ Eyeshadow ของ Gucci มากๆเลยค่ะ ลงสีแรกนะคะ สีส้มอ่อนๆค่ะ ทั่วเปลือกตาเลย
But I gotta let it go.
แล้วก็ใช้สีเดิมนะคะ ทาใต้ตาค่ะ เติม Angel Tear หรือน้ำตานางฟ้านะคะ ด้วย glitter ตัวนี้ค่ะ ทาที่หัวตานะคะ แล้วก็ไล่ไปถึงกลางตาค่ะ
Place. We found love in a hopeless place.
ไปติดขนตาปลอมมานะคะ อายแชโซเบอร์ห้าค่ะ เส้นผมแท้ ต่อมาปัดแก้มค่ะ ด้วยสีชมพูที่ออก baby baby เลยนะคะ อันนี้ก็ให้เล็งองศาดีๆนะคะ จะเน้นที่ช่วงตรงใกล้ตาค่ะ ออกไปทางปลายหางตานะคะ จะทำให้ดูหน้าเด็กด้วยนะคะ ก็ปัดคาดจมูกเลยนะคะ อันนี้จะทำให้ดูแบ๊วมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มาไฮไลท์กันแบบเบาๆด้วย Hourglass ค่ะ
In a hopeless place. We found love in a hopeless place.
ต่อมามาเพิ่มความวิงให้ชัดขึ้นในส่วนของไฮไลท์ที่แคบลงนะคะ ใช้ตัวนี้ของ Jill Stuart ค่ะ นิดนึงนะคะ ปัดแก้มแบบนี้ต้องเล็งองศาดีๆนะคะ เพราะมันจะมีการคาบเกี่ยวกันระหว่างหน้าดูเด็กกับหน้าดูเหมือนโดนซ้อมอะค่ะ ตรงลิปไฮยาลูนิกนะคะ เติมร่องลึกค่ะ ทาลิปสติกเนี่ยลิปจะได้สวยนะคะ ทาลิปสีชมพูนมทั่วปากเลยค่ะ อย่าทาเยอะมากนะคะ เพราะจะทำให้ดูปากหนาค่ะ
Oh, we
และใช้สี Candy Yum Yum นะคะ เป็น tint ค่ะ ทาข้างในปากเพื่อเพิ่มความมีมิติ ปิดท้ายด้วยลิปไฮยาของ babykiss นะคะ เพื่อความจุยซี่ถึงขีดสุด
Hopeless place. We found
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ชอบกันไหมคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งในลุคนี้นะคะ ก็คือ Contact Lens ค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะคะ ว่าซื้อที่ไหน ไอ จี อะไรค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
In the light, and we're standing side
ช่องทางการสั่งซื้อสินค้า babykiss ตามนี้เลยนะคะ
shadow crosses mine. What it takes to come.
ส่วน Contact Lens ในทุกๆคลิปของแอนตี้นะคะ เลนส์นิ่มใส่สบายสั่งซื้อได้ตามนี้เลยค่ะ
It's the way I'm feeling, I just can't deny.
ส่วนขนตาปลอมสุดพรีเมียมนะคะ ทำจากเส้นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แกนไนลอนติดง่ายติดได้มากกว่า ยี่สิบ ครั้งตามนี้เลยค่ะ
We found love in a
สุดท้ายนี้สามารถติดตามแคตตี้ได้ในช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
hopeless place. We found love in a hopeless place.